ใหญ่มากมายแล้วครับ <laughs> ของหัน โอ้ย หินโผล่หลายครับ บ่ได้ หินโผล่หลาย <coughs> ถืกนอกร่องน้ำ เอาร่องลม ลมครับ ลมก็พัดแฮง มันบ่มีหม่องตีครับ หินมันโผล่พอกระเทิน มันสิหมานบ่น้ออาทิตย์นี้ อุตส่าห์ว่าน้ำลงแล้ว โดนแล้วครับพี่น้อง โดนแล้ว มือไปถือกล้องจั่งใดบุ คืออันดับไป นี่ครับ ใส่ 3 นิ้วครับ ใส่ 3 นิ้ว พอได้ครับนี่ แตกแล้วครับ โอ้ สบายใจ <laughs> ตามหาต่อครับ ไปครับผม ใส่ถุงครับ ใหญ่มากมายแล้วครับ <laughs> ของหัน โอ้ย หินโผล่หลายครับ บ่ได้ หินโผล่หลาย <coughs> ถืกนอกร่องน้ำ เอาร่องลม ลมครับ ลมก็พัดแฮง มันบ่มีหม่องตีครับ หินมันโผล่พอกระเทิน มันสิหมานบ่น้ออาทิตย์นี้ อุตส่าห์ว่าน้ำลงแล้ว โดนแล้วครับพี่น้อง โดนแล้ว โอ้ย ลม เคยอยู่ลมแฮงพี่น้องนี่ มันลงเครื่องสูบน้ำใหม่แล้ว นี่เอาหม่องนี้ละก่อน น้ำลดลงแฮงครับ น้ำลดลงมากเลย อากาศก็เริ่มเย็นขึ้นคู่มื้อคู่มื้อครับ ปลาบ่ค่อยเข้าเลยนะ น้ำอันลมนั่น เดี๋ยวตีอันข้างหน้าก็ครับ